สวัสดีครับพบกับผม MASER G2PS อีกเช่นเคยนะครับ ก็มา อัปเดตบิลล่าสุด แล้วก็อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแอปที่มีชื่อว่า Lucky You นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมุ่งสู่ 10,000 ซับนะครับ มีรางวัลแจกมากมาย แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมแจกของรางวัลอีกในภายภาคหน้านะครับ อันดับแรกสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ มาตรงที่ 3 ขีดนี้ นะครับทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ จะมีปุ่มล็อกอินอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วให้มาตรงที่ซองจดหมายนะครับ แล้วก็ทำการใส่ invite code ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นการถอนต่างๆนะครับ การเงินต่างๆ แล้วก็ขอบคุณ 187 ท่านที่ทำการใส่รหัสแนะนำให้ผมนะครับ ส่วนผู้เล่นใหม่เดี๋ยวผมจะแปะทั้งรหัสแนะนำและคลิปดาวน์โหลดไว้ใต้คลิป นะครับ สำหรับแอปนี้ก็มี อยู่ 2 โหมดนะครับ ในการ หมุนสปินนะครับ เพื่อหาเงิน ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาไปดูตรงเมนูการถอนก่อนนะครับ เมนูการถอนก็จะมี 2 แบบแบบ gift card แล้วก็ PayPal นะครับ ส่วน หลายท่านนะครับ บอกว่าทำไมถอนไปตั้งนานแล้วยังไม่จ่ายนะครับ ถ้าขึ้นสถานะนี้ยังรอตรวจสอบอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว V นั่นคือละเมิดยังไงก็ไม่จ่ายนะครับ ถ้าขึ้นตัว V ไปแล้ว ส่วน การถอนผมถอนไปแค่ 2 ครั้งนะครับ แต่ว่าบิลเข้ามา 3 ครั้ง ถอนครั้งที่ 2 บิลเข้ามา 2 ครั้ง เพราะว่าเขาให้เป็นของขวัญนะครับ เราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ เข้ามา 2 บิลนะครับ โดยที่ถอนครั้งล่าสุดนี้ถอนครั้งเดียวนะครับ แต่เข้ามา 2 บิล ก็เลย เข้ามา 2 อันนี้นะครับ 2 ข้อความในเมลนะครับ ได้ทำการถอนไป 2 ครั้งเท่านั้นนะครับ แต่เข้ามา 3 บิล ส่วน การเล่นนั้นก็จะมีอยู่แค่ 2 โหมด โหมดแรกนะครับ ก็จะเป็นกระดานเล็ก 3 กระดานนะครับ หมุนให้ได้ตามที่เขากำหนดอยู่ตรงกลางนะครับ ก็จะได้เหรียญสูงสุดถึง 2,000 นะครับ หมุนด้วยวิดีโอฟรี 3 ครั้ง หรือหมุนด้วยทอง ให้ครบ 3 ครั้งนะครับ มันต้องครบทั้ง 2 อย่าง 3 ครั้งนะครับ แล้วก็มันจะมีเวลาขึ้นด้านนอกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เวลาจะขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะนับเป็น 1 กระดานนะครับ แล้วก็จะมีกระดานอยู่ 20 กระดานนะครับ จะเริ่มอันไหนก่อนก็ได้นะครับสำหรับกระดานเล็ก อันต่อมานะครับเป็นกระดานใหญ่ นะครับ ดูอย่างละ 5 ครั้ง เหมือนกระดานแรกนะครับ คือใช้ทองก็ได้หรือวิดีโอก็ได้นะครับ ให้ครบอย่างละ 5 ครั้ง เมื่อครบอย่างละ 5 ครั้งแล้ว มันจะขึ้นเวลาบอกตรงนี้นะครับ จะทำการรีเซ็ตนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากมายสำหรับแอปนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนการถอนช่วงนี้ก็จะล่าช้าในสถานการณ์โควิดนะครับ ของผมก็ลอยมา 1 บิลนะครับ ยังไม่ทราบว่าจะ จ่ายเมื่อไหร่ ถ้าขึ้นสถานะนี้จ่ายแน่นอนนะครับ แค่ติดปัญหาสถานการณ์โควิดนะครับ โปรดรอไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าไม่ขึ้นตัว V ยังไงก็จ่ายแน่นอน ก็มาอัปเดตบิลล่าสุดแล้วก็อัปเดตข่าวสารกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับแอป Lucky You นะครับ ของค่าย AOE ฝากกลุ่มกันด้วยวัยรุ่นสร้างตัวหาเงินแอปฟรี V2 นะครับสำหรับผู้ที่สนใจในแอปฟรีเข้ามาแลกเปลี่ยนรหัสแนะนำหรืออัปเดตข่าวสารร่วมกันแอปไหนจ่ายไม่จ่ายเราอัปเดตกันทุกๆวันแม้วันที่ผมไม่ลงคลิป ผมก็เข้ามาอัปเดตข่าวสารนะครับ เข้ามากดติดตามกันได้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ ถ้าแคร์กันอย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นแอปอะไรมานำเสนอ หรือมีแอปใหม่อะไรมาอัปเดตข่าวสารแนะนำกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ผม MASER G2PS ก็ขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วเจอกัน บ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.